เดี๋ยววันนี้จะพาไปเยี่ยมลูกชายนะครับ พ่อพันธุ์คารมนะครับ เชื้อเป็นยังไงบ้างแล้ว นี่ พ่อแม่นะครับ มาเลครับสายต่อดิน นี่เป็นไงล่ะ อันนี้ตัวผู้นะครับ ว่าไง <laughs> โอ้ยังมาเรียกคนเฉย สวัสดีเฮ้ย เป็นไง สบายดีนะ มีเมียแล้วเป็นไงบ้าง อันนี้ผู้สองกุกเมียสองกุกนะครับ ขนาดว่าอยู่กับเมียนะเนี่ย นี่นะครับ เวลาเจอคนนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเมียใกล้จะไข่อีกแล้วนะครับ ใครสนใจครับคู่นี้นะครับ ครับมาเลสายต่อดินครับ แล้วก็มีคารมด้วยนะครับ เป็นคารมแบบคารมป่านะครับ ไม่ได้มีคารมเยอะมากมายนะครับ สำหรับคนที่ชอบต่อนะครับคู่นี้ สนใจทักมาได้ครับผม ไปแล้วครับไม่กวนละเพราะว่าตัวเมียก็จะไข่นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube สดนำชัยสตอรี่นะครับ สดนำชัยสตอรี่แล้วก็เพจกูมักฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม